วิดวิวแถวนี้มีเวทหรือเปล่าวะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
<laughs> แถวนี้มีเวทหรือเปล่าวะไอ้เฮียอยู่ไหนวะเอ้ย
บล็อกตัวหนึ่ง
มา
ไอ้เฮียนี่โคเหรอเมื่อกี้ก็ขีด
ไอ้นายไอ้เฮียเวทมันแจ้งเราโดนแบนร้านเลยเหรอ
แต่แก๊งเราแม่งมือบอลคนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยไปแทงมันเฉยเลยแต่ผมเอาออกมาให้แล้วพี่เอาออกให้แล้ว
ใครวะไปแทงมันอ่ะ
ไม่รู้
ลงไปปุ๊บแทงเลย
หัวฟ้าพี่บ๊อบหัวฟ้า
ใครวะไอ้โล่หรือเปล่าช่วงนั้นไอ้โล่หรือเปล่าไอ้โล่หัวฟ้านะช่วงนั้น
มีสีฟ้าครับ
น่าใจโล่นะ
แต่ช่วงนั้นไม่น่าใช่นะพี่บ๊อบคาบเลยนะคาบบุหรี่ใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่เออช่วงนั้นมือคาบบุหรี่ไอ้นั่นคาบอะไรอ่ะ
เสียงมันจะดังๆหน่อยพี่จมูก
คาบไอติมสีฟ้า
ไอ้นั่นคาบไอติมสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
มีขนาดมีปืนอีโวพี่นายยังทำใจออกไปเลยอ่ะ
พูดไปยัง
เออ จริง
ตีดิครับรออะไรอ่ะกูจะกระทืบมันเนี่ยไอ้เหี้ยเวร
มีเคลียร์กับโฮปหน้าเลย
ไอ้เหี้ยเล่นไม่รู้รุ่นไอ้สัตว์ทำตรงไปแบบไม่ต้องออกลูกขี้แค้นนะเดี๋ยวแม่งเจอกูไอ้สัตว์ เจอใครวะ
อ้วนจับอ้วน ซันเซอร์ไปนับให้เขาหน่อย
อะไร
อีเออร์ซันเซอร์
กูเก่งภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวนับให้นะครับมา โคนิจิวะ เจอโฮปเจอโฮป
เจอ MKK
เจอโฮป
เจอโฮปนะเจอโฮป
พี่นับภาษา
ใส่แล้ว
ญี่ปุ่น
นับภาษาจีน
ไอ้นายเอาเอ้ยนายเอาเลยเหรอ เออ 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 เออ
เอาพี่บ๊อบไปตีพี่นายทำไมอ่ะเอ้า
เฮ้ยมึงไปตัวนู้นดิแย่งตะเบนทำไม โอ้
ได้ไอสัตว์มันหรือมันโตไม่ทันตอนกูนั่งเล่นไอ้นี่วะกะ MKK อ่ะ <coughs> ฮัลโหลโฮปให้ชูป่ะโฮป
มีหมอพี่มีหมอมีหมอ
โหลโฮปให้ชูป่ะ
มีหมอมีหมอ
ฮัลโหลโฮปให้ชูไหม เออฮัลโหลโฮป
เดี๋ยวโปรเทคมันก็แตกแล้ว
เออโทษ
บิดเงินบอลกู
นั่น
มันบิดเงินบอลผม เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาโคกวยเป็นอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ
6 คนเหรอ
ครับ
ครับเบว่าไงครับ
คิดจะเล่าให้ฟังกันบ้างไหมครับโฮปเนี่ย
บิดเงินพี่เนี่ย
โฮปบิดเงินใคร
บิดเงินบอล 13M
จริงไหมเนี่ย
โฮปบิดเหรอโฮปบิดเงินเหรอ
เออผมฝากน้องไปแทง
ฮัลโหล
ผมเห็นทิปเปิลเอ็กบอกอยู่นะครับใช่
ฮัลโหลได้ยินปะ
ครับบิดจริงเฮียบ๊อบ
ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้ครับ ฮัลโหลได้ยินเปล่า
เดี๋ยวมันเรียกมันอะไรผมตามหามันแต่เย็นแล้วมันไม่มีใครมา
เฮ้ยได้ยินเปล่า
ไอ้มาวินมันลั่นนอกวงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ครับนี่เรื่องจริงไหมครับที่ดูดบ้องแล้วโดนแบนเพราะว่ากันโปรใหม่ กัน stamina ไม่ลดจริงครับกันโปรใหม่
ไม่จริงครับ
คาสิโนครับที่มาละ
เรื่องจริงเหรอวะโฮมบิดตังคนในแก๊งเราเลยเหรอ มีหลักฐานป่ะ
มีหลักฐาน
โอ้เช่
เหลือ
เช่ มึงทำอะไรสดๆกันอีกแล้ววะน้องเอ้ย เอ้ย
มา
เดี๋ยวพี่ขอเล่นกับ MKK ก่อนนะเดี๋ยวพี่มาคุยด้วยนะครับ มาดิเอาเลยป่ะกระเวทเอ้ยไม่ใช่กับไอ้เนี่ย MKK อะมาเลย
บอลถึงแล้วครับพี่บอลเทสลาสีดำ
นี่ไงโดนไปก่อน
พี่บอลอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับนี่
โน่นหน้าฝั่งโน้นมาพี่ หน้าเว้ยมาวิน
ไม่ไหวแล้วไหวแล้ว สวยคนเดียวของแรงไหม
คุยอะไรน้อง ไหวเปล่า
ไม่
หมดปะ
เก็บดิเก็บดิ
คนเห็นก็เก็บเลย
หมอ
โคบี้เก็บเลยโคบี้
มาคุยกับพี่หน่อยดิฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
มายังวะ
เฮียบอลมีหลักฐานไหมเนี่ย ถามเฮียบอลในวอลนี่มีหลักฐานบ้านโลก
พี่บอลมีหลักฐานไหมครับ
บอลไม่มีครับพี่บอลได้ยินเขาพูดมาเหมือนกันที่ปเน็กมาบอก ว่าแม่งบิดตังค์แล้วก็ออกประเทศไปเลย
ฮะ
ไม่รู้จริงป่ะนะ
กี่ M อะครับ
ว่า
ค่าอะไรครับ 13M อะ
นาย
ค่าบอลพี่ค่าบอล
ไม่มันบิดไม่บอลนี่มันบิดได้ป่าวะ 13M เนี่ยมันบิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้การพนันเนี่ย
อ๋อได้เหรอ
ที่นู่นบิดนี่คือโดนเลยนะครับแต่ที่นี่บอลผม
การพนันเขาไม่รับผิดชอบ
เหรอ
คู่ริเวอร์มาดริดปะ
3 step อะแทงไปอะ
โอ้โห
อ๋อไอ้นายเป็นคนโดนเหรอนาย
3M ปะ
ใช่ครับพี่บ๊อบถูกต้องครับพี่
แล้วมึงรวยเนาะไปแทงบอล 13M เนี่ย
แทงบอล 3M ทีละ step
แทงบอล 3M อีก 10M แทงอะไร
ทีละ step
บอมรถอยู่นี่
เอาเองเบาเหรอเนี่ยเอ้ยอยู่กันไหมเนี่ย
ของเนี่ย
เหรอไอ้นายมีชื่อป่ะนายมีชื่อป่ะ
มีชื่อแคทเหมียวอะไร
อ้าวชัดดิ
อยู่โฮปอ่ะ
ชัดดิอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไอ้ที่พี่เด็กบอกว่ามันอ่ะเป็นคนเปิดโต๊ะบอลอยู่แล้วก็โต๊ะบอลมันเจ๊งมั้งแล้วก็ไปยืมตังค์ที่พี่เอ็กแล้วที่พี่เอ็กก็ไม่ให้
ใครไม่เอาของไหมเพื่อนใครไม่เอาของไหม
เอามาเลยมาเลยนายมา
แล้วเราไม่มีบ้านเราจะซ่อมนาโนไงเนี่ย
ไม่
ขึ้นสิ
บ้านยังไม่
แป๊บนึงขอคุยอันนี้ก่อน
ยัง
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
บ้าน
พี่จะคุยตรงนี้เลยเหรอ
เหมือนจะกระโหบอีกแล้วว่ะโลกอดทนหน่อยนะ
พี่ผมวันนี้เนี่ย
เอาของแบร์บอยเอาของแบร์บอย
โหลอยู่ปะเนี่ย
บนหัวมันเขียนว่าเมออยู่
มันอยู่ตัวมันเดินอยู่เบาอะไรครับเนี่ยฮัลโหล
แต่มันเขียนว่าเมออยู่
คนอ่ะใครเอาบ้าง
เฮ้ยเบาอะไรเนี่ย
เอาพี่
น่าจะเอาหมดอ่ะ
เฮ้ยไอ้นายมันแกล้งตายเลยเนี่ย
บอกไม่มันหาไม่ผมหามันตั้งแต่เย็นแล้วมันหายออกเมืองกันหมดเลยไม่รู้ไปไหนหมดอ่ะ
ตีมันตายมันหลับข้างนอก
อีกคนนึงพี่
เฮ้ยเพิ่งเล่นแบ็คบ็อกกับกูเสร็จเอง
บอกแล้ว
หลับแล้ว
นี่อีกคนอยู่ตรงนี้
โปรเทคมันแตกด้วยถ้ามันบิด
ตายปุ๊บหลับปั๊บ
เอ้ามึงดูดิเนี่ยยืนนิ่งเป็นหิ้งพระเลยเนี่ย
ไม่เขาเขียนว่าเมออยู่ลองคุยกับคนไม่เมอนี่คนนี้ไม่เมอ
เจไปบนโคบี้มาเอาเบียมไปด้วย
ฮัลโหลอยู่ไหมครับเนี่ย
เมื่ออยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่ครับ
แก๊งเองมาบิดเงินแก๊งพี่ทำไมวะฮะ
พี่เพิ่งเอารถมา
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
แคทเหมียวอะไรเนี่ย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
13M
เขามาแล้วอ่ะอู้เดินหนีเลยเดินหนี
บิดทำไมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอาแล้วทำไงอ่ะกูเล่นนะ 13M มันไม่ใช่50ใบนะเว้ย
ไปละ30,000
เอาไงเฮ้ย
เอาไงคืออะไรครับพี่
เออนั่นดิเอาไงคืออะไร
ไม่ลองตามเขาก่อนหรอ
ฮะมึงให้กูตามคนในแก๊งมึงให้กูตามไอ้น้องมึงเต็มเต็งก็เปล่าวะกูเริ่มสับสนแล้วคนในแก๊งก็คนในแก๊งมึงให้กูตามกูจะไปตามได้ไหมล่ะมึงเอาไปตามมาสิ
เฮ้ยรถอะไรอ่ะพี่นาย
อ้าว มึงตามได้ไหมเนี่ย
ทำไม่ได้ครับ
อ๋อก็คือรับสภาพเนาะ
ครับ
โอเคงั้นไปสภาเลยไหม เอาเฮ้ยเบาเอ้ยเบาอะไรเฮ้ยน้องไปสภาเปล่า เฮ้ย
ห้ามมี story ไม่ใช่เหรอครับ
เอาก็ไปคุยไว้ก่อนได้ไงทำไมอ่ะ
ไอ้คันนั้นมันรถสี่ป่ะพี่นาย
ไปปะเนี่ย ไปไหมเอา
คันของพี่อะรถสี่ป่ะ
อ้าว
ไอ้
โอ้
แปดเหรอ
กูว่าหนักว่ะ
ไม่ใช่คันที่พี่
มันหนักเว้ยไอ้นายมึงไอ้เหี้ยหนักจริงว่ะ
เออใช่ต้องเรียกคนไม่ยังไงโปรเทคมันก็แตกอยู่ดี
เหมือน พูดตรงๆนะเหมือนแก๊งเด็กเอ๋อไอ้เหี้ยไม่เต็มแล้วอ่ะ หมดแล้วทรงหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวก late game อ่ะทรงเสียหมดแล้ว
ผมตามคนที่ผมฝากเงินไปแทงมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรียกมันมาคุย
โอ้หนักแล้วหนักแล้วไอ้เหี้ยอาการ
หนักแล้ว
เหมือนแก๊งแบบว่าไม่นี่แล้วอ่ะ ไม่มีสติสตังค์แล้วอ่ะไอ้เหี้ยยืนน้ำลายยืดรวมตัววันๆอ่ะ
โอ้โหกับโฮปอีกแล้วกับโฮปอีกแล้วพี่บ๊อบ ผมเบื่อแล้วอ่ะผมเบื่อโฮปอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หัดสับของเลยสับสนมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าใช่เลย